สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่การรายงานผลการปฏิบัติงานของกองความปลอดภัยแรงงานระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราไปเริ่มต้นที่ข่าวแรกกันเลยค่ะ วันอังคารที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางสาวสุวดีทวีสุข ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน เข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดการประชุม แนวร่วมภาคธุรกิจอาเซียน ว่าด้วยการป้องกันและควบคุม เอช ไอ วี เอดส์ อาเซียน บี ซี เอ Meeting ครั้งที่ เก้า ซึ่งประเทศไทย โดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กองสวัสดิการแรงงาน เป็นเจ้าภาพจัดการประชุม เพื่อติดตามความคืบหน้าการดำเนินงานของประเทศสมาชิกแนวร่วมภาคธุรกิจอาเซียน ว่าด้วยการป้องกันและควบคุม เอช ไอ วี เอดส์ ทั้ง สิบ ประเทศ โดยมีนางโสภาเกียรตินิรชา ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน รักษาราชการแทนอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุม
และเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางสาวสุวดี ทวีสุข ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน มอบหมายนายอัครพงษ์ นวลอ่อน ผู้อำนวยการกลุ่มงานพัฒนาองค์ความรู้และสารสนเทศ เข้าร่วมการประชุมหารือเชิงนโยบาย ระหว่างกระทรวงแรงงาน และสำนักงานแรงงานระหว่างประเทศประจำประเทศไทย ไอ แอล โอ โดยมีนายไพโรจน์ โชติกเสถียร ปลัดกระทรวงแรงงาน เป็นประธานการประชุมและให้การต้อนรับ นายออกตาเวนโต พาซาริบู รองผู้อำนวยการรักษาการผู้อำนวยการสำนักงานแรงงานระหว่างประเทศประจำประเทศไทย กัมพูชา และสปป.ลาว พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงกระทรวงแรงงาน โดยเป็นการประชุมเพื่อนำเสนอแผนงานระดับชาติ และหารือเชิงนโยบาย ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงแรงงานและกระชับความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิดกับ ไอ แอล โอ เพื่อยกระดับความคุ้มครองแรงงานตามโครงการใหม่ที่มีแผนจะเริ่มดำเนินการในอนาคต
จากนั้นเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวสุวดีทวีสุข ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน เป็นประธานการประชุมหารือกับบริษัท คราวน์ อิควิปเมนต์ ประเทศไทย จำกัด โดยมีผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ของบริษัท พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กลุ่มงานมาตรฐานความปลอดภัยในการทำงาน เข้าร่วมประชุมเพื่อหารือประเด็นการติดตั้งเข็มขัดนิรภัยให้กับรถยกแบบ Reach Truck ตามกฎกระทรวงกำหนดมาตรฐานในการบริหารจัดการและดำเนินการด้านความปลอดภัยเกี่ยวกับเครื่องจักร ปั้นจั่น และหม้อน้ำ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
วันพุธที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางสาวสุวดีทวีสุข ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน เข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดโครงการป้องกันการทุจริตปลูกฝังวิธีคิด การแยกแยะผลประโยชน์ส่วนตน กับผลประโยชน์ส่วนรวม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยนางโสภาเกียรตินิรชา ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน รักษาราชการแทนอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มอบหมายให้ นายสมพศกวางแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานเปิด และมอบนโยบายให้กับผู้เข้าร่วมโครงการ จากหน่วยงานในสังกัดกรม ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกให้ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์ สุจริต ตระหนักถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้น สามารถแยกแยะผลประโยชน์ส่วนตนกับผลประโยชน์ส่วนรวมได้อย่างถูกต้อง ตามที่อธิบดีได้มอบนโยบายการบริหารคนไว้ว่า ข้าราชการทำงานของรัฐอย่าจัดเรื่องส่วนตัวแอบแฝง
วันพฤหัสบดีที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางสาวสุวดีทวีสุข ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน เข้าร่วมการประชุมคณะอนุกรรมการยกร่างระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการบริหารกองทุนความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมี นายสมพศกวางแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุม เพื่อพิจารณาร่างประกาศ คณะกรรมการบริหารกองทุนความปลอดภัย เกี่ยวกับหลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการบริหารการจัดสรรเงินกองทุนความปลอดภัยจำนวน แปด ฉบับ
วันศุกร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที ภายใต้การนำของรักษาการอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน นางโสภาเกียรตินิรชา มอบหมายให้ นางสาวสุวดีทวีสุข ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน นำทีมเจ้าหน้าที่ตรวจสอบกรณีเกิดอุบัติเหตุจากการทำงาน ลงพื้นที่ตรวจสอบกรณีลูกจ้างถูกเครื่องจักรหนีบศีรษะเสียชีวิต โดยมีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม และศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขตเจ็ด ราชบุรี ร่วมตรวจสอบข้อเท็จจริง ณ โรงงานผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์พลาสติก อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม และทั้งหมดนี้เป็นการรายงานสรุปผลการปฏิบัติงานของกองความปลอดภัยแรงงานในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารของกองความปลอดภัยกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
กสร คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน